นะเพื่อนเพื่อนรักกูละแรงสาดนะซิ่งกันจัดนะผมไม่ขับแต่คุณนะมา
มันมีหลายชื่อเลยคนดู
เพื่อน อันนี้
ที่มีคนมามาพิมพ์ว่าแบบอุ้ยพี่คนนั้นอิจฉาละมั้งอุ้ยพี่คนนี้มาดูหรือเปล่าอุ้ยพี่คนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้คนดูมีตั้งหลายชื่อและหนูไม่รู้ใครเป็นใครบ้าง เพราะว่าหนูไม่รู้ แล้วก็มีเลคงเลขา ไม่ต้องเลย หนูจะหนีออกจากบ้าน คนดูหนูจะหนีออกจากบ้าน คนดูจริงๆมันมีคนมาบอกหนูในไลฟ์ไงวันนี้หนูขึ้นนะแล้วเขาแบบว่าแบบอุ้ยพี่คนนี้เดี๋ยวนั้นเขาพี่คนนู้นพี่คนนี้มีตั้งหลายชื่อเหอะ ไปทำอะไรไว้น่ะไปวางไข่ไว้หรืออะไรอ่ะ ไปวางไข่ไว้เหรอหรืออะไร เต็มเลยหลายชื่อเลยคนดู หนูหนีออกจากบ้านเลยดีไหม ไปทำอะไรฮะเวลา หยุด หยุดเวลาเล่นเกมนี่คือไงหึวางไข่ไว้เหรอหรืออะไร มันหลายชื่อจังเลย ไม่ไหวละ และเลขาอีกอะไรอีกเต็มไปหมดคนดู เห็นไม่ได้ <laughs> มันเยอะเหลือเกินแล้วคนดูเนี่ยแหละมาพิมพ์ในไลฟ์หนูอะว่าแบบแบบอุ๊ยโหพี่เฟิร์สน่ารักขนาดนี้พี่คนนั้นเห็นละมั้งเขาเสียใจอกหักละมั้งเนยก็แบบใครหรอเป็นใครหรอทำไมหรอแล้วก็บอกว่าพี่คนนู้นแบบอุ๊ยเขามาดูเขาเห็นพี่เฟิร์สน่ารักป้อนข้าวพี่เนยด้วยเขาอกหักละมั้ง แล้วก็มาเลขาอะไรนี่อีกอะไรใครก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยคนดูหนูว่าหนูหนีออกจากบ้านดีกว่า คนดูมารับหนูหน่อย เต็มเลยอ่ะคนดู
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
คนดูมาฟ้องหนูเยอะๆเลยหนูจะได้รู้เรื่อง พี่เฟิร์สเขาร้ายหรือเปล่าฮะ อีหนูไม่ผัวยังไปถามอย่างนี้เหรอ
อืม
คือยังถามอยู่เหรอคนดูเดี๋ยวเนี้ยขอคุยด้วยหน่อย คือคนดูพี่เฟิร์สยังถามอยู่อีกเหรอว่าอีหนูมีผัวยังแล้วเขาจีบไหม เวลาเขาเล่นอ่ะไม่ต้องพูดเลย คนดู คนดูพูดจริง คนดู คนดูเดี๋ยวนี้เขาถามอีหนูมีผัวยังอยู่เหรอ แล้วเขาจีบไหมถ้าเขาถามแล้วน่ะแล้วถ้าคนแล้วถ้าผู้หญิงบอกว่าไม่มีอ่ะเมื่อคืน
ไม่นะไม่ไม่อ่านนั้นอื่นบ้างสิเออนะไม่
คนดูเอาจริงๆเอาสาระไม่แล้วคือถ้าถ้าผู้หญิงบอกว่าไม่ไม่มีแล้วเขาจีบไหม เมื่อคืน ต้องดู
ไม่จีบไม่มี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 ไม่จีบนะอ่ะเขาเห็นปะ
อ่ะ ไม่เหลือ
อะไรไม่มีอ่านอันอื่นสิเออ
ไม่คนที่พูดไม่มีอาจจะช่วยพี่ต้องดูคนที่พูดแบบความจริงด้วยไงเมื่อคืนเนี่ย
มันก็มีคนปั่นเนย
เมื่อคืนแน่ๆเลย ไม่ไอ้ถามอีหนูมีผัวยังไม่เท่าไหร่แล้วถ้าสมมติผู้หญิงบอกว่าไม่มีแล้วพี่เฟิร์สจีบต่อไหมคนดู หนูเห็นคนดูพูดหลายชื่อละแบบว่าแบบพี่คนนั้นมาดูอิจฉาแล้วมั้งพี่คนนั้นมาดูอกหักแล้วมั้งอะไรเงี้ย สงสัยจะวางไข่ไว้เยอะใช่ไหม ไม่มันเป็นไอซีแต่แค่อยากรู้ไงเพราะว่าแบบเพราะว่าแบบว่าเพราะว่าแบบว่าที่เขาพูดชื่ออะมันเป็น โอ ซี ไงชื่อผู้หญิงอ่ะ ก็เลยอยากรู้ไงถามคนดูเพราะว่าพี่เฟิร์สอะไม่ไม่ไม่ใช่เล่นนานแล้วเล่นนานแล้วอย่างเงี้ยหนูรู้ว่า ไอ ซี เว้ยแต่แบบแต่ว่าเวลาคนดูมาพิมพ์ในไลฟ์หนูอะเขาพูดชื่อ โอ ซี เว้ยผู้หญิงอะ แล้วก็จะบอกว่าแบบแบบคนนี้แบบอกหักละมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาพูดไม่ได้พูดชื่อ
นั่งไหม
O ไอ ซี ไงเขาชื่อพูดชื่อ โอ ซี ไง แล้วถามว่าชอบกันเหรอ
เนยเขาบอกว่าเนยหยิ่งอ่ะไม่อ่านแชทเลย
อ่าน
อ่ะอ่านทันเหรอ
ไม่มี ไอ ซี มีแต่ ไอ จี ต้องถามพี่สกอต
อืมอืมเนย เนย
น้อง <laughs> มันเป็น signature
มีเดียทำอะไรตบจู่ทำไม
เอา ไปว่าน้องตบน้องไม่รู้เรื่องหรอก
ก็มันเอามือมาเขี่ย
ไม่น้องไม่รู้เรื่องหรอกน้องจะเล่นสายเนี่ย ดูดิไปว่าแมวตัวเองอีก ไหวไหมเนี่ยพี่เฟิร์สแมวมันไม่รู้เรื่อง โอ้ย พี่เฟิร์ส
มาตบอย่างเงี้ย
เขาจะเล่นสายนี่ไงคนดูเนี่ยพี่เฟิร์สเอาสายอันนี้ไว้ตรงแบบไว้ตรงวางขาแล้วไปโทษแมวตัวเองเอาไปไว้เองนะเห็นไหม
ก็สายมันอยู่เนี่ยดูดิ
เอาน้องเล่นสาย อืม
เดี๋ยวห่อแม่งเลย หึ
ทำสม เออร้ายนักเดี๋ยวหนูต้องเดี๋ยวหนูต้องเป็นพวกกับคนดูละแล้วเวลาพี่เฟิร์สทำอะไรคนดูก็จะวิ่งมาฟ้องหนู แล้วหนูก็จะได้เดินมาพี่เฟิร์สทำอะไรอ่ะแล้วพี่เฟิร์สจะได้เลิกถามว่าอีหนูมีผัวน้องโบ
โบไหน
ใคร มาอีกชื่อใครคือโบอีก
โบไหน ไอสัตว์ไม่เนยเนยก็ไปเชื่อมันไอ้เหี้ยโบไหนบ้าป่ะโบไหน
<laughs> ใช่เหรอ เนี่ยน้องโบไหนอ่ะอ่ะโบไหนล่ะ
น้องโบน้องกิฟน้องวายมันมีตั้งมากมายไม่ยอมเลือกกันล่ะ เออ
น้อง
มัง
น้องโบ
โบไหนอีกอะ
น้องโบไหน
โบไหนอะ อ่ะแล้วโบไหนล่ะ
โบ โบไหน ปลาโซดาเนี่ยมันลูกเพจมันคุณมันแบบมันแปลกๆอะ โบวี่โบโอ้โหเนี่ยเห็นไหมโบวี่เต็มเลยใครคือโบวี่พี่เฟิร์ส
โบกี้ไลออนมั้งชอบฟังเพลงอ่ะ
โบวี่ ทำไมอ่ะ
ไอ้คือโบวี่ไว้สัแม่เย็ด
น้องเจนอีก
เอาพวกพวกมึงพวกมึงเฮียอะไรเนี่ย เออนี่ก็เชื่อคนง่ายเนาะ
เอาก็ดูอยู่ดูเขาพิมพ์อยู่บางคนมันพูดแบบดูเป็นไปได้อะ อ่ะก็วันนี้อะคนดูมันมีคนที่พูดแบบพูดแล้วหนูรู้ไงคือมันมีคนนึงพูดแล้วหนูรู้ได้ไงว่าคนนั้นเขายังไงแต่ว่าแบบว่าเออเขาพูดออกมาไงหนูก็เชื่อคนดูไงเพราะว่าเขาพูดเรื่องจริง
เชื่อกูเถอะ เชื่อกูเถอะ
หนูว่าวันนี้หนูหนีออกจากบ้านดีกว่า หนูไปละ
บอกด้วยจะได้ตาม
หนูไม่ต้องตามแต่ตีมไปหนูหายเลยบุบ
พอบอกพ่อให้คนมาดัก
ไม่เอา หนูหนีจริงด้วย
พี่ก็บอกพ่อจริงเหมือนกัน
ไม่เอา
โทรหาพ่อจริง
ไม่เอาอย่าไปบอกพ่อ
ก็บอกว่าให้คนมายืนดักหน้าบ้านห้ามเข้าออก
หนูบอกหนูไปสระผม
ห้ามเข้าออกแม้แต่คนเดียวไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่
หนูหนีไปหาพ่อว่ะ น้องเจน เออจะเล่นจะตีไหมพี่เนยจัดการพี่เฟิร์สก่อนหนูจัดการนวลไอวี่เนี่ยเห็นไหมชื่อมันดูแบบชื่อมันดูเป็นไปได้อะคนดู
มีเดีย
นี่หนูหนูโดนกักขังหน่วงเหนียวค่ะ เข้าเมืองเดี๋ยว วันนี้มีมาวันนี้มีมาสองชื่อที่มันแบบเป็นเรื่องจริงๆอะคนดู
เนยมันไม่จริงแล้วเนยก็ไปเชื่อคนดู
ไม่ไม่ ไม่เรื่องจริงให้หนูพูดไหมล่ะ
เรื่องอะไรไม่มีเนยเนยอย่ามันไปเชื่อเยอะ เออ กู breaking เลยได้ปะแจ้งใบกูเลย
ลูกเพจเอ้ยคนดูถ้าเกิดว่าพี่เฟิร์สดื้อถ้าพี่เฟิร์สจีบในเกมไม่เป็นไรนะถ้าจีบเตาะเล่นๆไม่เป็นไรนะแต่ถ้าพี่เฟิร์สถ้าพี่เฟิร์สดื้ออะคนดูถ้าพี่เฟิร์สแบบเริ่มแบบมีแบบหยอด โอ ซี มีอะไรอย่างเงี้ยคนดูมาวิ่งมาฟ้องหนูเลยนะทักเพจหนูเลยนะ บอกให้หนูวิ่งมาดูพี่เฟิร์สนะแล้วหนูจะมาแอบฟังแล้วถ้าพี่เฟิร์สแบบ พูดล่อแหลม แล้วหนูจะวิ่งมาตีให้ร้องไห้เลย โอเคไหมถือว่าดิวนะถือว่าหนูฝากคนดูนะแต่ถ้าจีบแบบขำๆจีบแบบว่าสไตล์มาเฟียแบบจีบในเกมไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบมีมีขอแบบไอจงไอจีมีอะไรอย่างเงี้ยคนดูฟ้องหนูเลยนะคนดูต้องทักเพจหนูเลยนะดีเจนุ้ยคนดูทักเลยว่ามาดูพี่เฟิร์สหน่อยพี่เฟิร์สจีบผู้หญิงอย่างงี้นะหนูวิ่งมาหนูมาแอบฟังตรงประตู
อ่านบ้างดิที่เขาบอกว่าไม่มีเนี่ยไม่เคยเนี่ย
หนูฝากไง
ไม่มีโอแน่นอนอ่ะดูดิ
โบวี่ โบวี่เยอะอะ
โบวี่คือใคร
It's okay อ่า <laughs> It's okay feeling good
มีพ่อมึงดิไอ้ ไอ้อ้วนไอ้เหี้ยมีพ่อมึงอ่ะ
like I should
หึ
ไม่มีไอซีแน่นอนครับ
มีมีมีกับพ่อมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย
หนูใจดีนะคนดู หนูให้จีบไอซีได้แบบกุ้มกิ่ม แต่เยอะหนูจะวิ่งมาตี
แบบพี่ปัญญานะ แม่งเหี้ยหัวโบกเลยสัตว์
คนดูได้ดูยัง
เหี้ยแม่
ที่พี่ปัญญาจีบผู้หญิงอะ <laughs> แล้วแล้วแฟนเขาเดินมา
แม่หัวเกือบหกหัวเกือบหกจอ
แล้วแล้วแล้วพี่ปัญญาบอกว่าอะไรวะ พี่ปัญญาบอกว่าครับ ครับผมแฟนเดินมาอยู่อย่างนี้เลยโบ๊ะหัว
เชี่ยหัวเกือบหกจอ
หัวไม่อยู่
เหี้ย จริง หัวเกือบ
ดังแป๊ะอย่างเงี้ยเลยอะคนดู พี่ปัญญา แกไปแกคุยกับสาวแล้วแกพูดเสียงสองแกแบบครับครับโอ้ยได้ครับได้ครับผมแฟนเขาแบบยืนยืนมองตั้งนานอะแบบครับครับผมเนี้ยโพะอย่างเงี้ยแล้วแล้วเสียงดังแป๊ะโคตรแบบโคตรเน้นนะ
อืม
ครับผม
เปิดให้ดูหน่อยเปิดได้เดี๋ยวดูดิ โคตรฮา
เลขาควีน เนี่ย คนนี้อร่อยเลยค่ะ นี่ไงเงียบเลย ดู ในภาพเมื่อกี้อะนะ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
เลขาคนอ๋อ รู้ชื่อแล้ว เนี่ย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 มันมีคนมาพูดชื่อนี้กับหนูอะคนดู แต่หนูไม่หนูไม่รู้ว่าเลขาอะไรอะไรหนูไม่เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้หนูเห็นรูปใน Discord เนี่ยที่ว่าเขียนเลขา เลขาควีนกับประธานอะไรนะประธานประธานเลยอะ
ไม่มีไม่มีเลยนี่ดูดูดูเสียงไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินในพูดเลย
ฮัลโหลครับ
เนี่ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อืมเดี๋ยวหนูไปสืบดีกว่า
ครับ
ครับเนี่ย
ไปเอาน้ำมาครับ
หนูไปดูหนูไปสืบก่อนนะว่าเป็นใคร
เอาน้ำมาครับ
เยอะแล้วครับ
เคยเล่น
นี่
ทางนั้น
กัน
นี่ดูก่อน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 
เยอะ
ครับผม
ครับผมดู
อันนี้คือห้องนอนครับ ห้องนอนกับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
คนดูดูดิ
สามารถนอนเตียงได้ จะเพิ่มเลือดครับ ขึ้นขึ้นขึ้นมาเตียงไปแล้วกดจีอะครับ
ครับ
ครับ
ลองลองกดดูได้นะครับ เลือดเต็มไหมกดจีอะครับ
ครับ
คุยกับใคร
ลองลองกดดูได้นะครับ เลือดเต็มไหม เลือดไม่เต็มไม่ใช่หรอ นอนเตียงเพิ่มเลือดได้นะ
พี่ย้อนไปใหม่ดีตอนที่เขาพูดครับผมอะ
เตียงไปแล้วกดจีอะครับ
เนี่ยเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เนี่ย
ห้องนอน
สามารถนอนเตียงได้
ดูดู
จะเพิ่มเลือดครับ ขึ้นขึ้นขึ้นมาเตียงไปแล้วกดจีอะครับ
เนี่ยเนี่ย
เสียงโคตรหวาน
ครับผม
ครับ
เมียอยู่ข้างหลัง
ลองลองกดดูได้นะครับ เลือดเต็มไหม เลือดไม่เต็มไม่ใช่หรอ นอนเตียงเพิ่มเลือดได้นะครับ
คุยกับใคร
ป่าเล่นในเกมน้องมาสอน
โอ้ยเจ้าโคตรลั่นแม่งเย็ดลั่น
ห้องนอนกับห้องเปลี่ยน
แล้วคือประเด็น
จริง
เสื้อผ้า
คือเขาไม่รู้เว้ย
สามารถ
เออ
ว่าเมียอยู่ข้าง
นอนเตียง
ไม่รู้
หลังอะคนดู
ได้
ไม่รู้
คนดูดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแต่ตอนนี้แล้ว
จะเพิ่มเลือดครับขึ้นขึ้นขึ้นมาเตียงไปแล้วกดจีอะครับ
ครับ
ครับ
ลองลองกดดูได้นะครับเลือดเต็มไหม
ครับบ่อยแม่เย็ดครับหมอ
เลือดไม่เต็มไม่ใช่หรอ นอนเตียงเพิ่มเลือดได้นะครับ
หน้ายิ้ม หน้ากำลังยิ้ม
สามารถ
เออกำลัง
เลยดูดิ
นอนเตียงได้
ฟินเลย
กำลังกิ่มเลย
จะเพิ่มเลือดครับ ขึ้นขึ้นขึ้นมาเตียงไปแล้วกดจีอะครับ
เนี่ยเมียมายืนฟังแล้ว
ครับ
ลองลองกดดูได้นะครับ เลือดเต็มไหม เลือดไม่เต็มไม่ใช่หรอนอนเตียงเพิ่มเลือดได้นะ
โคตรลั่น ไอ้เหี้ยโคตรลั่น โคตรลั่นลั่นจริง
ค่ะ
วัยรุ่นไฟเอ็ม
ครับผม
เห็นคุยกับกูหน้าโรงพยาบาล เมียกูดึงปลั๊กคอม ใช้มาทอดไข่ตั้งนานกูเพิ่งได้ทอดไข่ จูนเลย กินมื้อในบลจูน
หนูขำอ่ะ เมียยืนอยู่อย่างนี้เลยอะ แต่ว่าไม่รู้
โอ้ยานก็ยาน
มีอะไรฮาๆอีกป่าวะ
พี่เต้นคิโยมีไง ไงเจ้ายงเจ้าหญิงอะ
ไม่มีอ่ะ
เจ เค City
เออ
เฮ้ย
สามสี่คนนะฝั่งเขา
ทำเหี้ยอะไรก็ได้ รอเหี้ยอะไรอ่ะ
เลือดทะลุ โอซีเลยอะ คนดู คนดูบอกเลือดทะลุโอซีเลย
เออ
โดนห่อ พี่แท็กพี่แท็กเดือดละ
เดือดเหรอไอ้แจ็คเดือดเหรอ
เออโอ้โหพี่แท็กดุละ
ไอ้แจ็คดุเหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แอดมินแอดมินเดือดดาบเดือดแล้วใครทำ ใครทำพี่แท็กหนู
ก็พี่บอกแล้วเขาเห็นบ้าแท็กมันก็รู้ว่าปั่นไม่มีอะไรจริงๆอืม
เหรอ ไม่พี่แท็กกลัวบ้านแตกเชื่อหนูเถอะ เดี๋ยวหนูไปนั่งสืบก่อน
เนยบางทีมันก็ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรอยากเห็นอะไรหรอกเชื่อพี่ดิมันไม่มีอะไรหรอกไม่จริงๆอยู่กับปัจจุบันน่ะดีที่สุดแล้ว
ทำไม
พี่ไม่มีใครเลยพี่ไม่ได้จีบใครด้วย
อืม อืม โดนมือเข้าหัวเลย เรื่องจริงไม่มีในใจโอ๊ยถ้ามีหนูก็บีบคอพี่เฟิร์สหนูหนีออกจากบ้านอะ ถูก แต่หนูรู้ว่าถ้าถ้ามีอะไรคนดูฟ้องหนูอยู่แล้ว พี่เฟิร์สคนดีจัด
เห็นไหมเนี่ยเขา confirm กันไม่รู้จะ confirm กันยังไงแล้วเนย
โอ้ยหนูรู้แล้วหนูแกล้งเล่นหนูรู้แล้ว
มัน มันไม่มีหรอกจริงๆของพวกนี้
หนูแค่อยากรู้เฉยๆเดี๋ยวหนูไปดูเอา ทำไม
ดู
เล่น โอ ซี เหรอ
ไม่ได้เล่นครับ
ทำไมถึงไม่อยากให้ดูเล่นในเกมหนูไม่เป็นไรทำไมมัน โอ ซี ล่ะ หนูไม่หนูอยากดูเฉยๆว่าพี่เล่นกันยังไงน่ารักไหมอะไรยังไงแค่นี้เอง ทำไมดูเหมือนแบบไม่อยากให้ดูทำไมมันเล่น โอ ซี เหรอ เหรอ
เปล่าเปล่าครับ
อืม มีพิรุธแฮะ
เนี่ยเขาบอกอดีตปล่อยไปปัจจุบันดีกว่าเห็นไหม
อ๋ออดีตไม่หนูสงสัยเฉยหนูแค่อยากดูไงผู้หญิงอ่ะเขาชอบดูผู้หญิงเขาชอบแบบอยากรู้ไงคนดูจริงไหมอ่ะน้องผู้หญิงใน stream อ่ะน้องผู้หญิงใน stream เป็นไหมสมมติแบบสมมติแบบรู้ว่าแบบแฟนเคยแบบอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะอ่ะน้องผู้หญิงไปดูไหม
Microphone activated.
ดู
Microphone muted.
เชื่อเนย
Channel switched.
ไปดูไปส่องเขาไปดูเขาหรือไม่จริง หรือไม่จริงถามผู้หญิง เวลารู้ว่าแบบมีชื่อนี้มีชื่อนี้เข้ามาอะไรเงี้ยเอาละ
อืม
เอาละไปนั่งดูแลฟอใครเพิ่มฟอทำไมคนนี้เป็นใครคนนั้นเป็นยังไงมาจากไหนเป็นยังไงโอ้โหยิ่งกว่าโคนันอีกผู้หญิงอะ
มันหลายอย่าง
อะไรหลายอย่าง
มันหลายอย่าง เรียบร้อยเจอเปิดอีโมจิอดพิมพ์
<laughs>
ให้แท็กเปิดอีโมจิอดพิมพ์
คุณแม่โทรมา
ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลแม่ อ๋อเหรอ อือ ไม่เฟิร์นไม่ได้เปิดนะไม่ได้ยังไม่ได้เปิดประตูเลย อ๋อโอเคแม่ ครับ แม่เจอคนบ้า เปิดแชทได้แล้ว โอเคแม่เดี๋ยวว่ากัน stream อยู่
ใช่เหรอมีคน
แม่เจอคนบ้า
ที่บ้านเหรอ
ครับแม่โอเคครับ
ที่บ้านเหรอ
แม่เจอคนบ้า
ที่บ้านเหรอ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่คือมันมีโกโกดังใช่ไหมโกดังเก็บของอะ
อืม
แล้วมีลูกน้องอยู่ใช่ไหม
อืม
แล้วพอดีแม่บอกว่าอยู่ดีอะมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามานั่ง
เหรอ
นั่งเฉยๆอะในโกดังนั่งข้างใน แล้วพอเสร็จแล้ว ลูกน้องก็เลยไปถามแม่บอกว่าลูกน้องไปถามใช่ไหม อยู่ดีเขาบอกว่า เขาเหมือนเหมือนเมาอะไรไม่รู้ว่าแม่บอกเหมือนเมายามา แล้วก็นั่งแล้วก็ไม่ยอมออกให้ออกก็ไม่ออก
อืม อืม
นั่งอยู่อย่างนั้นอะ
อืม อ่าถ้าอย่างนี้ก็เสี่ยง
แล้วก็แล้วก็บอกใครทำกู
เอาเหรอโอ้ยอย่างนี้น่ากลัวนะอย่างนี้เขาจะทำร้ายร่างกายได้
อืม
ถ้านั่งเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
เขาเป็นคนจริงๆใช่ไหมอันนั้นก็ไม่รู้ มึงไม่มีขอโทษพิมพ์ผิดอ่ะควยคำว่าควยมึงพิมพ์ผิดเหรอมึงบ้าป่ะไอเด็กเหี้ยหึ ใส่ก้านคอแม่งเลยสัตว์ มันไม่ได้คำที่ต้องพิมพ์ใกล้ๆกันมึงบ้าเปล่า
จะเล่นเกมยัง
ควย ควยมึงสิควยเด็กเหี้ย ฮะ
จะเล่นเกมยังเดี๋ยวหนูจะได้
อ๋อพี่สายได้อยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่หนูไป stream ไป เดี๋ยวพี่เล่นละบ๊ายบายก่อนสวัสดีก่อน
บาย
กล้องอยู่นี่
อ๋อ
จุ๊บยัง ไป
ลูกหนูเหนียวจากบ้านเรา
เนย
บ๊ายบาย
คุณดูเดี๋ยวผมจะเปิดกล้อง stream ได้เห็นเนยเดินผ่านตรงนี้มึงมึงพิมพ์บอกกูไวๆนะโอเคปะ โอเคไหมกูขอไวๆเลยนะ
พี่เดียจะอยู่นี่ใช่ไหม
ให้มิเดียอยู่เนี่ยแหละ ผมไม่อยากเข้า What City ไปคนดู เฮียจงเฮียเกลอะไรไม่เจอเลย ไปจัดไปเข้าเมืองแล้วครับ มา อุ๊ย มันมาดึงหูฟังกู